ยายมีตัวน้อยเดินตามหลังยายอีกคนนึงแหละอีกตัวนึงแหละ เพราะเวลายายหัดเดินตอนเช้าๆนะ มันจะมีสามแสบ มีสามแสบก็มีสาวน้อยชะเอม สาวน้อยหมีภู แล้วก็หนุ่มน้อยโชกุน ตอนนี้มีสาวน้อยชบา มาอีกตัวหนึ่งเป็นสมาชิกใหม่ เพราะเวลาตอนยายหัดเดินนะ เจ้าสามตัวพวกนี้ก็จะเดินตามยายไปยายเดินอยู่ในบ้านไงเพราะยายเดินไม่ได้นะยายเดินไปนอกบ้านยายเดินยังไม่ถนัด ยังไม่กล้ากลัวจะไปล้มไปลุกอยู่อะไรแบบนี้เพราะยายอยู่บ้านคนเดียวนะ ตอนเย็นลูกกลับมา หรือหลานหยุดเสาร์อาทิตย์ประมาณเนี้ยเขาก็จะนำมานอนเป็นเพื่อน แต่ตอนกลางวันเขาก็ไปทำงานเหมือนกันเหมือนเดิมยายก็อยู่คนเดียวเหมือนเดิม อยู่ในบ้านที่มีแต่แมวกับหมา ที่ยิ่งมีแมวกับหมาก็มีความสุขดีนะ เพราะเดี๋ยวนี้สังคมข้างนอกมันยิ่งน่ากลัวน่ากลัวมากๆอะน่ากลัวขึ้นทุกวันหรือเพื่อนๆว่าไม่จริง หรือลูกๆหลานๆว่าไม่จริงดูแลลูกๆกันให้ดีๆนะอันตรายในบ้านก็ยังมีนะ อันตรายในบ้านน่ะแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว มันก็เกิดอะไรได้มากมาย อย่างเรื่องที่ยายจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นน่ะ บ้านหลังโตเบ้อเร่อเลยมีรั้วรอบขอบชิดลูกเต้าเขาก็เลี้ยงดูอย่างดี เลี้ยงดูอย่างดีขับรถไปส่ง ไปรับ มาโรงเรียนประจำเสาร์อาทิตย์ก็คือพ่อแม่มีพร้อมอ่ะ พ่อแม่มีพร้อมแล้วก็ฐานะก็ดีร่ำรวย แต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็ยังเกิดขึ้นนะ ลูกสาวหนีหายออกจากบ้าน โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าลูกไปไหน โทรศัพท์ก็ปิด ติดต่อก็ไม่ได้ไม่รู้จะไปตามที่ไหน ไปตามหาเพื่อนๆไปตามบ้านเพื่อนๆเอาช่วงนี้ก็โรงเรียนปิดเทอมนะ ก็เลยไม่รู้จะไปไหนเพื่อนก็ไม่รู้ข่าว แล้วเพื่อน ก็ติดต่อไม่ได้เช่นกัน เพื่อนก็ติดต่อไม่ได้เช่นกัน ก็เลยไม่รู้จะหาไปหาที่ไหนไปตามที่ไหน ก็ไปแจ้งตำรวจ ไปแจ้งตำรวจก็ มันไม่มีเบาะแสมันไม่มีเบาะแสว่าไปไหนเด็กก็เรียนดีก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็อยู่มาเป็นเดือนอยู่มาเป็นเดือนลูกก็ติดต่อกลับมา บอกว่าให้พ่อแม่ไปรับ ไปอยู่โน่นจากภาคใต้ไปภาคกลาง จากภาคใต้ไปภาคกลางเลย แล้วน้องก็ไปทำอะไรภาคกลางล่ะ ก็เขาถูกผู้ชายคนหนึ่งหลอกไปไง หลอกไปทำอะไรอ่ะ ก็ผู้หญิงผู้ชายนะน้องเขาก็ม.3ก็15น้องเขาก็ม.3 15แล้วตัวผู้ชายนั่นน่ะอายุ30กว่าๆมีภรรยาอยู่ด้วยนะ พาน้องเข้าไป ทำปูยี่ปูยำ แล้วก็ บังคับ ให้ไปทำอะไรต่อมีอะไรอ่ะในทางที่ไม่ดีอ่ะ จนน้องก็ทนไม่ไหวจนน้องก็ทนไม่ไหว ก็แอบติดต่อ ให้คนอื่นนะติดต่อกลับมา โทรศัพท์ตัวเองไม่มีแล้ว ก็ให้คนอื่นติดต่อกลับมา ให้คนอื่นติดต่อกลับมามาหาพ่อแม่ แล้วให้พ่อแม่ไปรับ แล้วพ่อแม่ก็ไปรับนะ ไปรับลูกกลับมา ร่างกายลูกบอบช้ำมาก สุดท้ายเด็กคนนั้นก็ มีท้องอ่อนๆมาด้วยพอก็ไปตรวจร่างกายก็มีท้องอ่อนๆมาด้วย แล้วก็แจ้งความให้จับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้รับสารภาพว่าน้องก็มาเอง แล้วเรื่องทุกอย่างก็เปิดเผยขึ้นคือน้องคนนี้ติดต่อกันกับผู้ชายคนนี้ทางโทรศัพท์ทางโซเชียล รู้จักกันใน Facebook แล้วก็คุยกันมาเดือนสองเดือน แล้วน้องคนนี้ก็ห่อผ้าตามเข้าไปไปอยู่กับเขา เอาเงินพ่อแม่เพราะพ่อแม่มีตังค์ไง ก็หยิบฉวยเงินพ่อแม่ไปด้วย เด็กเนาะ ก็ยังไม่ประสาเด็ก15 ม.3ก็ยังไม่ประสาอะไรอ่ะ ก็ไปก็สนุกสนานพอเงินหมดผู้ชายคนนี้ก็ ไม่เอาแล้ว ให้กลับบ้าน ให้กลับบ้านแล้วแถมให้น้องคนนี้ไปเดินยาด้วย ไปเดินยา เพราะว่าผู้ชายคนนี้ขายยาด้วย พอตำรวจไปจับ มันก็แค่ถูกจับติดคุกนะ และสิ่งที่สูญเสีย สิ่งที่สูญเสียมันเรียกร้องกลับมาได้ไหมมันก็เรียกร้องกลับมาไม่ได้นะ น้องก็ต้องสูญเสีย ทุกๆอย่างเลยสูญเสียอนาคต ทั้งร่างกายและจิตใจก็บอบช้ำ ทั้งครอบครัว ยายถึงว่าตอนนี้อะไรอะไรมันรอบๆกายเรามันน่ากลัวไปหมดเลย คอยดูแลปกป้องลูกหลานให้ดีๆนะ อย่าให้เกิดเหตุร้ายทำนองนี้ มันเกิดบ่อยเกินไปเกิดขึ้นมากทำให้เด็กๆเสียอนาคต เสียอนาคตแล้วเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันหาง่ายไปหมดอ่ะมันหาง่ายไปหมด ไม่ว่าจะเป็นยา ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง แล้วการหนีออกจากบ้านก็ง่ายมาก แล้วเด็กคุยอะไรกันนะทุกคนมีโทรศัพท์คนละเครื่องไงคุยอะไรกันเราก็ไม่รู้ กว่าเราจะรู้นะมันสายเกินแก้แล้ว ดูแลลูกให้ดีๆ ทุกอย่างมีเยอะไปหมดเลย ทั้งยาเอ่ยการหลอกลวงเอ่ย การหลอกลวงนี่มันมีหลายอย่าง หลอกลวงทั้งเงิน หลอกลวงทั้งตัว หลอกลวงทุกอย่างอะ แล้วเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะหลอกออกจากบ้าน ทุกอย่างที่เสีย มันเสียสำหรับตัวผู้หญิงและวงตระกูล พ่อแม่ทำให้เสียใจทำให้เสียอนาคต แต่ผู้ชายเลวๆพวกนั้นนะที่ทำอะ มันก็ได้แค่ติดคุกแล้วเดี๋ยวออกมาทำพฤติกรรมใหม่ แล้วไม่รู้จะป้องกันยังไง ไม่รู้จะป้องกันลูกเต้าให้มันปลอดภัยจากเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง เพื่อนๆว่าจริงไหม ใครเคยเจอ ใครเคยโดน ใครเคยมีความเห็นอะไร ลองทักทายเข้ามาพูดคุยดู มันจะได้เป็นอุทาหรณ์ จะได้สอนกัน จะได้บอกกัน จะได้แนะนำวิธีกัน เพื่อนๆว่าจริงไหม เราควรจะปกป้องลูกหลานของเรานะ ให้พ้นภัยผ่านพวกนี้ ให้ลูกหลานของเราอ่ะ พ้นปากเหยี่ยวปากการอดปากเหยี่ยวปากกา ไปจนโตเรียนจบมีงานทำ เพื่อนๆว่าจริงไหม